ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับมานำเสนอนะครับ ค่าจัดส่งก็อยู่ที่ สามสิบบาทนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่โอนนะครับ คุณลูกค้าที่ปลายทางก็ ห้าสิบบาทนะครับผมครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือแสงจันทร์นะครับไซส์มามานะครับผมหน้าแบบเทพๆนะครับผม น้องอยู่ในกระถางสิบสองนั่นเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับ สิบนะเอาเอาแค่สิบพอนะครับผมนะครับก็ดูมือพ่อค้านะครับผม แสงจันทร์กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ สองพัน นะครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจัดส่งให้นะครับผมเป็นแม่พันธุ์ที่สวยๆนะครับผมนะครับชั้นใบดกๆนะครับผมนะ อยู่ในกระถางสิบนะครับผมนะครับกระถางสิบแสงจันทร์นะครับผมนะ ก็ น่าจะทำได้แล้วครับผมนะฮะ เพราะน้องใหญ่มากแล้วนะครับผมแสงจันทร์นะครับผม เป็นฟอร์มประกวดเลยนะครับผมนะฮะ แสงจันทร์นะครับผม สองพันหนึ่ง นะครับผม สองพันหนึ่ง นะครับนะ ครับมีกระถางเดียวนะครับที่เก็บไว้นะครับเนี่ย ก็แบ่งให้ทำนะครับผมนะฮะ สองพันหนึ่งร้อย นะครับผมนะครับต่อมาเป็นเมืองนครชุมนะครับผมสองต้นคู่นะครับผมสองต้นคู่นะครับสองต้นคู่ก็แบ่งอยู่ที่ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับผมสองต้นคู่นะครับมีสองกระถางนะครับเมืองนครชุมนะครับ นะฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเมืองนครชุมเป็นสองต้นคู่ใหญ่ๆนะครับผมนะฮะอยู่ในกระถางสี่เราก็เลยแบ่งปันให้นะครับ ครับต่อมาเป็นวันเสาร์นะวันเสาร์เฮ้ยไม่ใช่ วันพฤหัสนะครับผม ลืมวันแล้วฮะ ครับวันพฤหัสด่างนะครับผมนะครับอยู่ในกระถางหกนะครับวันพฤหัสด่างนะครับผมนะครับกระถางนี้อายุเยอะแล้วนะครับผมนะฮะและเธอ เธอเป็นทรงเตี้ยนะครับผมนะครับ แต่นี้เดี๋ยวผมผมแบ่งกระถางนี้ให้นะครับ นะอันนี้ก็ด่างนะครับผมนะเป็นด่างวันพฤหัสจะเล่นกันหลายตังอยู่นะครับผมวันพฤหัสเป็นไม้ใบกลมนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เอาไป หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้อ่าวันเสาร์กระถางนี้ก็ แบ่งอยู่สามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทนะฮะนะครับก็ การแข่งเป๊กเลยนะครับวันเสาร์สามร้อยบาทนะครับผมนะครับ ครับต่อมาก็เป็นเอ่อ มิเนียนนะครับผมมิเนียนนะครับมิเนียนก็ เดี๋ยวเอาไป เอาไปลุ้นดูนะครับผมมิเนียนนะครับมิเนียนเอาไปลุ้นดูนะครับผมนะครับแต่ถึงจะ เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำตาลเขียวไม่เข้า เธอก็สวยไปอีกแบบนะครับผมนะครับเลี้ยงอ่าเลี้ยงให้ใหญ่ก็ น่าจะสวยดีครับผมกระถางนี้นะครับมิเนียนนะครับเป็นมิเนียนลุ้นนะครับผมนะครับแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะฮะมิเนียนลุ้นนะครับผมนะครับก็เลี้ยงยังไงก็ช่างนะครับผมนะให้เขามีเขียวเข้าหรือว่าแดงเข้าน้ำตาลเข้านะครับผมก็นั่นแหละก็อยู่ที่ สองถึงสามพัน ขึ้นนะฮะราคาตอนนี้ก็เนี่ยไซส์นี้นะครับผมมิเนียนนะครับผมนะครับแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวลองเอายูเรียให้น้องใส่ยูเรียสักหน่อยแล้วก็นะแดงเข้านะครับผม มีเน่นะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทใบกลมบล็อกเลยนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นเอ่อ กระถางนี้เป็นออปติมัสนะครับผมออปติมัสกระถางสี่นะครับ ครับแบ่งอยู่ที่เอ่อ น้องกระถางสี่นะครับแบ่งอยู่ที่เอ่อ เอาร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนะครับร้อยแปดสิบบาทเพชรแสนมณีนะครับเพชรแสนมณีก็แบ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนะฮะ มณีพันลายนะครับมณีพันลายกระถางสี่อันนี้สวยมากเลยนะครับแบ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนะครับร้อยแปดสิบบาทมณีพันลายนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นเทพศิรินนะครับผมเทพศิรินนะเป็นไม้กึ่งใบกลมเนาะครับผมเป็นไม้ด่างเหลืองนะครับร้อยแปดสิบบาทนะครับเทพศิรินนะครับ ต่อมานะครับนะฮะต่อมากระถางนี้นะครับ เอ่อไส้แดงนะไส้แดงนะครับผมกระถางสี่ล้นล้นกระถางสี่เลยนะครับผมเกสรพรหมลินเอ่อสวนแบ่งให้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาทเกสรพรหมลินนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น อุทยานหลวงนะหน้าส้มๆแดงๆนะครับใครเคยเล่นนะครับนะฮะนะครับแบ่งอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะฮะ เฉพาะต้นนี้นะครับนะฮะต้นนี้หน้าเข้มนะฮะนะฮะ อ่ะต้นนี้ต้นต้นลองๆหน่อยนะครับผมนะครับ แบ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับผมต้นนี้ผมเอามาราคาสูงนิดนึงนะครับนะอันนี้ก็คือมีดเดียวกันหมดนะฮะแต่หน้าเธอจัดนะฮะเพราะว่าเขาขายกันอยู่สี่ห้าร้อยนะครับนะฮะอันนี้ผมเอาอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทส่วนนี่นะครับมีดเดียวกันก็แบ่ง นะต้องดูที่ว่าใครจะมีฝีมือบางทีไม้นะครับแผงนะครับกระถางละหนึ่งร้อยนะครับอุทยานหลวง ราชพฤกษ์นะอุทยานหลวงราชพฤกษ์หนึ่งร้อยบาทกระถางสี่นะครับตัวนี้ก็มาแบบนะ สุดเลยนะครับผมนะใหญ่สวยนะครับผมนะกระถางนี้ก็แบ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับมีกระถางเดียวที่หน้าหน้าเธอน้ำตาลมาผมก็จะเอาเท่ากันก็ ลำบากนะเพราะว่าผมก็เอามาเต็มๆเหมือนกันนะ ต่อมาก็เป็นเอ่ออันนี้ผมลืมชื่อนะครับผมใครจำชื่อได้นะครับเป็นบอลอะไรไส้ม่วงเนี่ยนะครับผมนะครับเห็นคนรักบอลสีก็ก็ ขายอยู่นะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ผมลืมชื่อจริงๆต้องกราบขอประทานไปอันนี้ไส้ม่วงผมก็ไม่ผมลืมชื่อเขา นะฮะเดี๋ยวทักมานะครับเดี๋ยวผมถามคนรักบอลสีนะครับผมก็ได้มาคนละต้นนะครับ เนี่ยไส้ม่วงไส้ม่วงนะผมก็จำไม่ได้นะก็แบ่งกันมาร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นไม้ใหม่นะครับนะต่อมาก็เป็นเอ่อ อันนี้อะไรนะ เป็นไม้ใบกลมเหมือนกันนะฮะ ขุมทองนะครับขุมทองแบ่งเท่าไหร่นะ แบ่งร้อย ร้อยเดียวแม่บ้านบอกว่าร้อยเดียวเนี่ย เราก็อยากแบ่งนะร้อยเดียวกระถางเบ้อเร่อเลยนะแสงจันทร์ก็เบ้อเร่อเลยนะครับสองพันหนึ่งร้อยนะครับโหใหญ่มากนะลูกค้าเดี๋ยวผมจะแพ็คให้อย่างดีนะครับผมนะครับแสงจันทร์สองพันหนึ่งนะครับกระถางสิบแล้วกันนะครับผม นะเดี๋ยวมาแบ่ง ซันเซ็ตเนาะซันเซ็ตเหลือต้นเดียวนะครับเนี่ยซันเซ็ตเหลือต้นเดียวแบ่งอยู่ที่ ร้อยแปดสิบบาทนะครับเหลือต้นเดียวเนี่ยทั้งสวนเลยนะครับเพราะว่ามันมันหมดรุ่นนะครับผมนะฮะ อ่าพุทธคุณเนาะครับพุทธคุณนะพุทธคุณกระถางแปดนะครับผมนะครับแบ่งสามร้อยบาทนะครับกระถางแปดแบ่งสามร้อยบาทนะครับผมนะครับ อ่าต่อมาก็เป็น เนาะ ปีศาจแดงต้องขออนุญาตไลฟ์ทุกคลิปเนาะครับผมน้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเดี๋ยวผมคงต้องเปลี่ยนกระถางแปดแล้วครับผมร้อยห้าสิบบาทนะปีศาจแดงผมก็ หลงรักเขาเหมือนกันนะครับปีศาจแดงนะครับผมนะครับร้อยห้าสิบบาทใหญ่โตมโหฬารนะครับผมนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูทางนี้บ้างนะครับ ครับเกาะเกร็ดนะเกาะเกร็ดหน้าม่วงนะครับผมนะครับเกาะเกร็ดหน้าม่วงนะครับผมนะครับแบ่งนะครับอันนี้ใบมีตำหนินะผมเดี๋ยวผมลดมันจะเป็นใบเบี้ยนะ คือน้องด่างดีจัดนะ คนเลี้ยงไม้จะเข้าใจนะครับ เกาะเกร็ดหน้าม่วงนะครับผมนะครับ ฟอร์มนี้นะครับ วันนี้แบ่งให้เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับผมเก้าร้อยบาทนะเริ่มขาดแล้วนะแต่ถ้าทนไม่ไหวก็คงจะเหลืออยู่แค่ ห้าสิบบาทนะครับแต่ก็พ่อค้าจะพยายามยันราคาเพราะไม้เขาแรงมากนะครับนะฮะเพราะว่าประเทศจีนนะ ต้องการมากแต่ครั้นี้ เข้าไม่ถึงนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เดี๋ยวคนลูกค้าที่ท่านใดนะที่ว่า อะไรผูกขาดกับประเทศจีนนะจริงๆต้นนี้ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะประเทศจีนซื้อนะครับผม นะกระถางนี้นะครับแบ่งเก้าร้อยบาทนะครับ เกาะเกร็ดหน้าม่วงนะครับผม อันนี้ไม้ขายสิทธิ์นะใครต้องการนะครับผมนะครับ นะขายสิทธิ์ให้นะครับนะกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ ไม้ขายสิทธิ์นะไม้หน้านี้นะครับนะ ครับ กระถางแปดนะครับผมไม้ขายสิทธิ์นะฮะ ก็แบ่งอยู่ที่ เอาไปแปดร้อยบาทกระถางแปดนะครับผมไม้ขายสิทธิ์นะฮะผมเหลืออยู่สองต้นนะฮะมันมีต้นเล็กอีกต้นหนึ่ง ครับอันนี้เป็น นี่กับกระถางหกนะครับผมนะเขียวเหนียวซับนะครับผมเขียวเหนียวซับกระถางนี้นะครับหน้าก็ หน้ากันก็ซันชัยเดย์เลยเนาะนะครับผมใบหนาก้านแข็งนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับผมกระถางหกนะครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อมาก็ไม้ขายสิทธิ์นะครับผมกระถางนี้นะฮะแบ่งแบ่งนะครับผมนะฮะ แบ่งอยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม้นะฮะ ต่อมาก็เป็นเอ่อ เป็นซับประสานนะครับผมนะฮะสี่ร้อยไม่ไปพ่อค้าพ่อค้าแบ่งสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อมาก็เป็นซับประสานนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนี่น้องน้องลงหัวไปแล้วนะครับผมนะฮะแต่พ่อค้าโหลดโหลดกระถางนะฮะเพื่อที่จะแบ่งปันนะครับผมนะครับซับประสานแบ่งสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะสามร้อยห้าสิบบาท นี่เป็น เป็นดารานพรัตน์แผงนะครับผมนะฮะดารานพเอ้ยใช่ โอ้โห ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับแบ่งสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทน้องกระถางหกทั้งนั้นนะครับผม ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดนะฮะ ก็ จะตั้งชื่อไปแล้วนะครับผมนะฮะรอการตั้งชื่ออยู่นะครับคือ อ่า ตะวันฉายนะครับผมตะวันฉายนะครับกระถางนี้ผมแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางหกนะครับสองร้อยห้าสิบบาทตะวันฉายนะครับผมนะฮะเหลือน้อยเลยนะครับในสวนนะฮะ นี่ก็อีกหน้าหนึ่งตะวันฉายนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ดูนะฮะตะวันฉายนะครับ สองร้อยห้าสิบบาท ตู้นี้มีสามกระถางนะครับผมเลือกเลือกกระถางเอานะครับกระถางละสามร้อยเอ้ยสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ลูกค้ารัวๆเลย วันนี้แบ่งน้อยนะสิบนาทีแล้ว ทองหล่อลูกค้าทองหล่อนะฮะทองหล่อนะครับ ทองหล่อแบ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมทองหล่อ อ่ะ เกาะเกร็ดนะครับผมผมเห็นต้นใหญ่ของพี่มานานะโคตรสวยเลยนะครับผมเกาะเกร็ดแผงนะครับสองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทนะ สองร้อยบาทนะเกาะเกร็ดแผงนะ เวลาเขาด่างเข้านะครับผมโคตรสวยเลยนะครับผมนะฮะเกาะเกร็ดแผงสองร้อยบาทนะครับผมนะฮะ ไม้ม่วงนะครับผมนะครับไม้ม่วงตัวนี้ยังเป็นไม้เมล็ดอยู่นะลูกค้านะยังเป็นไม้เมล็ดอยู่นะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทไม้ม่วงกระถางนี้นะครับ คือเธอกัดสีม่วงนะครับผมม่วงแล้วก็เหลืองทองนะครับผมนะฮะแล้วก็มีอยู่สามสี่สีนะครับผมแต่หัวหลอดใหม่มาสวยมากเลยนะครับผม นะฮะ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ ไม้เมล็ด กระถางละสามร้อยนะครับผมนะฮะกระถางละสามร้อยบาทนะฮะไม้เมล็ดนะฮะไม้ขายสิทธิ์นะครับ นี่เป็นเพชรบูรณ์นะครับผมเพชรบูรณ์ร้อยห้าสิบบาทกระถางห้าครึ่งนะครับเพชรบูรณ์นะครับผมกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเพชรสุวรรณโชตินะครับผมนะฮะเพชรสุวรรณโชติหลอดใหม่สวยจังเลยนะครับผมนะครับแบ่งแปดสิบบาทนะฮะกระถางห้าครึ่งนะครับผม นะฮะ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดขายสิทธิ์นะครับผมนะฮะดูนะฮะ ไม้เมล็ดขายสิทธิ์นะครับ หลอดใหม่มานี่น่าจะสุดๆเลยนะครับผมความด่างนะครับเพราะแดดเริ่มดีนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมทำจำนวนเลยนะครับผมนะฮะ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะ ไม้เมล็ดนะครับกระถางนี้แบ่งสามร้อยห้าสิบบาทน้องกระถางแปดนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทใบกลมครับผมนะฮะใบกลม ครับ กระถางแปดนะครับออปติมัสนะครับแบ่งสี่ร้อยบาทกระถางนี้ขอห้าร้อยบาทนะครับแม่พันธุ์นะครับห้าร้อยบาทนะครับออปติมัสนะครับ เดสตินี่นะครับผมเดสตินี่เดสตินี่ กระถางแปดนะพ่อค้าแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะกระถางแปดนะเดสตินี่นะครับผมสองร้อยบาทนะครับผมนะครับ อสงไขยนะครับผมอสงไขยร้อยห้าสิบบาทน้องอยู่ในกระถางแปดนะครับผม อสงไขยกระถางละร้อยห้าสิบบาทน้องอยู่ในกระถางแปดนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวมาต้นนี้อีกนิดนึงนะครับผมนะครับ สยามนฤมิตนะสยามนฤมิตนะครับพ่อค้าแบ่งสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผม สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับหน้าเทพๆเลยนะครับผมสยามนฤมิตสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับกระถางหกนะกระถางห้าครึ่งขอโทษที นะครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ โรสนะครับผมโรสโรสกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะตัวนี้หน้าเดิมนะลูกค้า โรสนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมากระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะลูกค้า ไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดกระถางนี้ยุบตัวไปเนาะแล้วเธอเตี้ยนะครับผม นะเราก็มาเข้าตู้นะ กระถางนี้นะครับนะครับกระถางนี้แบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้ลงหัวใหญ่มากแล้วแหละครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อ่ากระถางนี้เป็น ดารานพรัตน์แผงนะครับหรือว่าดาราลายไฟนะครับผมเนี่ยก็กระถางนี้เป็น เป็นหน่อเนาะใหญ่มากแล้วครับผมนะฮะดาราลายไฟกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ เอ่อแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทดาราดาราลายไฟนะครับผมเป็นดาราแผงนะครับผมตัวใหม่นะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้อ่ะ นินจาเต่านะครับผมนินจาเต่านะครับผมไม้ใบกลมนะลูกค้า เอาไป เอาไปเลี้ยงดูนะครับนินจาเต่านะครับผมนะครับ นินจาเต่านะครับไม้ใบกลมนะฮะใบกลมด่างนะฮะด่างแบบนี้นะครับผมนะครับแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม้ใบกลมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาก็อันนี้ก็ใบกลมใบไทยนะครับผมนะครับ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับวันนี้มาค่ำนะครับผมเพิ่งกลับนะฮะเพิ่งกลับอ่าไปซื้อบอนกันมานะครับ กับพวกพี่มานะกับพวกคนรักบอนสีนะครับกบบอนสีนะฮะอ่ะนี่อีกต้นหนึ่งนะครับผม นะครับ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นมีดเดียวกันเป็นไม้เมล็ดนะลูกค้าเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ อ่ะเป็นไม้เมล็ดนะครับผม นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะไม้เมล็ดกระถางนี้แบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดนะครับผมไม้ลงหัวหมดแล้วนะครับผมเนี่ยครับผมสองต้นนี้เป็นมีดเดียวกันนะครับผมกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลือกหน้านะครับผม นะครับ เลือกหน้านะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอ่อ มือทองนะครับผมมือทองนะครับผมนะครับมือทองแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับผมนะฮะเลือกหน้านะครับผมมือทองนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นไม้ใหม่อยู่นะครับผมผมมานานแล้วนะ นี่ก็ไม้เมล็ดนะไม้เมล็ดชุดนี้มีสามกระถางนะครับผม กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าครับผมเป็นไม้ใบกลมนะครับคุณลูกค้าใหม่ที่ผ่านเข้ามาไม่ต้องเขินนะครับผมนะครับ เอฟ ได้เลยนะครับเป็นราคาที่แบบ ผมขายหน้าสวนนี่แหละครับผมนะ นะ หน้าสวนผมก็ขายเท่านี้นะครับขายให้พวกเพื่อนๆนะฮะ ครับแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีเหลืออยู่สามต้นนะลูกค้านะครับผมอ่านนี่อันนี้อีกอีกฝักหนึ่งนะอันนี้เป็นฝักของชายชนนะครับผม เป็นฝักของชายชนนะฮะเป็นแม่แม่อุ้มฝักนะครับผมนะฮะ ดูก้านกระดูกนะครับใบแข็งเป๊กเลยนะครับ ทรงเดียวกับดารานพรัตน์เรานะครับผมแต่เธอกัดสีอย่างเดียวนะครับผมบางครั้งก็มีป้ายกระเซ็นบ้างนะครับผมนะฮะมีเสน่ห์ครับกระถางนี้แบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หรือว่าจะเป็นอุทยานหลวงใบป้อมนะครับผมเนี่ยดูกระถางนี้นะครับกระถางหกนะลูกค้าแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทตัวนี้ใบป้อมเลยนะครับผมนะครับไส้แดงนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะฮะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับวันนี้มืดแล้วนะครับผมนะพ่อค้าซื้อบอนหมดตูดเลยนะ ครับวันนี้ก็อยากได้ไม้ใหม่ๆเข้ามานะครับผมนะก็เลย วิ่งไปนะหาสวนข้างเคียงกันนะเพื่อที่จะมาไลฟ์นะครับผมครับวันนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กับช่องอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับผมครับวันนี้สวัสดีครับ